ไปค่ะพี่น้องเบื้องหลังเวทีต่อค่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะ งามเนาะ
งามบ่
งาม
บัดดาบใส่ความ
กางเกงไหม เรายังไล่สดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง
กำลังว่าหยิบต่อหาหมูมาต่ออยู่สนิทนะ
ได้ยังไง
ถ่ายคลิปงอหน่อยบ้างนะ3 นาทีเลยก็เลยมาหา
ผมว่าเอาตัวผู้เอาตัว
พี่วันนี้ไหม
น้องไลฟ์TikTok อยู่ค่ะพี่น้อง
เอาตัวนึงเด้อ เฮ้ยยำไปบอกว่าเอาต้องบอกว่า
มันออกมาก่อน
เออ
เฮ็ดจังได๋ก็
ผมมีเวลา
เฮ็ดจังได๋ไปฝากไว้จังได๋ก็บ่เกินนะ
ได้
เอา
พอกินว่ากูตา
แล้วเรากินตั้งแต่ข่าวมัน
แม่
เอามาตั้งดีๆเอามาตั้ง
โอ้ยมื้อนี้ได้เห็น
ไม่กินหรอกเพราะว่า
กินเนาะ
ของไปบ้านแห
เห็นแต่แนวกินให้คนกินมื้อนี้
เออก็สุดยอดแล้วเนาะ
มี อาบเดียวมันหนาวหน่องว่าผู้สาวคุณไปใส่เนาะ
ผู้สาวเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
เออจ้ะ
อุ้ยพูดมาได้
เอ้ย
คนเข้าใจผิดบัดนี้
เออ
โอ้ยผู้สาวผู้ชาย
แม่เพิ่นลงคลิปคนมาตั้งจังหมื่นก่อน
60,000ทำไมขัดดูขาดขาดให้หายไป
มาเดียวตัดออกเลย
เอาไม่เดี๋ยวตัดออกแม่อุ๋งอิง
ไปแกล้งเรานั่งกินเขาก็เลยถามแล้วแหม่
อยากเบิ่ง
อุ๋งอิงสัมภาษณ์เอามาเดียว
เอาครับเน่าขาย
ก็ได้ถ่ายคลิปเต็มไว้เนาะเขาเนาะ เออ
ปิ้งกับขายได้ครับ
นี่ยักษ์เห็นเราจะได้
พวกการเดินแม่ลุง
กินนี่แหละจะได้พูดมันมากินให้คนเบิ่งบ่ได้ตัวผู้นั้น
นี่ครับยัง
กูตา
เที่ยวกินขนมเอียงนี่เลย
อยู่กับกูตาด้วยยังรถไทยบอก
ต้องเป็นกับลูกใหม่ได้เลย
อันนี้นะ
ว่า
นักต่อย
ขอบคุณ
โอ้บิวตี้เอาชุดไปซักให้น้องค่ะพี่น้องนะ
โอ้ย
อุ้ยกี่มือ
ซักเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ พ่อโจ เยี่ยมเน่
สวยใสออร่าฮะเนาะ
น้องยูทูบ ติดไหมติดไหมติดบออ่ะ
ไม่ใช่ตัวเองต้องเป็นคนตอบ
ต้องรอไงต้องรอ
ติดติดติด
ติดแล้วล่ะแต่ว่าไม่
แต่ว่าก็ต้องรอประมาณอาทิตย์นึง
วันนี้พ่อโจกับ
ลำดาราหมดแล้วกันคนอยู่ในลูกซ้ายอ่ะ
แม่นุชไปรับน้อง YouTube นะคะ
พ่อเอาไปนี่เนาะ
อ่ะหน่อย
ป้า ป้า มาแล้วโอ้ครับ มาแล้ว
ใจเย็นๆ ยังบ่
โอ้ เหี้ย
อู้บ่จ้า
เหี้ยวัดป่า
โอ้ย จะสิไปบ้านไซพอเอ้ย
ได้
แกไปจ้ะ
แม่สามสิบ
เอา
ไปคอนี่ประคอเลยนี่คือมันยำประคอเลยนี่ วันที่25รอแค่วันที่25วันที่25หอดไปเลยเลย ไปตรงนี้เลย เกิดใน
มาเลยค่ะพี่
เนี่ยนี่คือเนี้ยมาใหม่
ไลฟ์สด YouTube เอ้ยไลฟ์สด
ว่ากัน
TikTok
เลยว่าเห็นว่าหลังไอ้เวทีอ่ะ ว่ายมเลยแหละ
อาจารย์เป็นยังไง
นะ
ที่ว่าอาจารย์เป็นยัง
อ่านแชทนะครับอ่านแชททางไหนครับ อ่านแชทครับพี่ครับอ่านแชทครับครับตอบแล้วครับพี่ พี่นายบุญ
ลงมอง
บุญเหลือง ลือชัย ครับ
คนคุยกัน
เขาเดินครับมียอด300กระบอกของ
ไม่เอามาตอนนี้
K
ไม่ออกมา
I K B I K ครับเวลา มีครับมียอดมาอยู่ครับ
ลากแขนออกเดี๋ยวนี้
เราไม่ได้อันนั้นท่า
ลากออกเลย
ไม่ได้มา
ลากออกเลย ลากแขนออก ล้างแขนออกเดี๋ยวนี้มีกี่เปิดประมาณว่าเบิ้ง
ต้านะครับ
เฮ้ยอย่าขาวขึ้นมาเดี๋ยวละเนาะ
ลากออกเลย หาคลิปมาใส่แม่
B อะไรนะ B B
บังคับแม่บีกินแล้ว
ทูเพิ่นหลายแค่แล้วค่ะทูเพิ่นได้ก็บออก
เดี๋ยวเสียวสบู่มาทำมือ
ขาวจริงค่ะ
พี่กินหอนแล้วอ่ะ
ขาวจริงไม่ได้โกหกค่ะ
ยอด399ก็จะเป็น
เป็นอย่างเนาะ
สร้างบ้าน
สร้างบ้านจ้ะ
เป็นของเย็นหน่อยอยู่ผู้เดียว
เข้าไปถาม
แม่บ้านแม่เรือนเนาะ มาหอดกวาดบ้านถูบ้านซะแล้ว
BIK
ต่างบ้านอยู่จ้า
บอกแม่ว่าอยากออกเฮียนได้แม่ว่าคันบ่
อยากออกงานอยู่
ลองดูแลเจ้าของให้ได้ก่อน
แต่งมือใดบอกไงเด้อ
หายังมาได้อยู่
ถ่ายที่ไง
ขอให้ยาย
หายที่ไงก่อน
ถ่ายที่ไง
ได้เด้อ
ไอ้ที่ที่ล้อปะล่ะ
เอ้ยบ่ล้อหรอก
โอ้
ทั้งเหี่ยวทั้งบ่สดใส
ว่า นิดาว ขอให้ขายได้เด้อ
คุยกันย่ำเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศ
ไม่มี
น้องซ้อมเพลงไลฟ์ TikTok ครับพี่น้อง
ได้ ได้ ขายพอ
ปวดขาไหม
ไม่มีบ้าน
ยอมเป็น ปล่อย
หลังเวที
เลี้ยง
พอโจกับสิกิน
แก้วร้อนไหม
แจ่วฮ้อนครับพี่น้อง ตั้งแล้วแจ่วฮ้อน ปู
ให้ถามไม่เถอะขี่เหี่ยวเทียววะ
บ่แล้วเนาะ
เอาไว้นะแม่
มัวชัดเอาชัด มันมากแบบช่วงไหมว่าไม่มีเสาเลยตรงเนี้ยเสามันเสาไม่มีไม่ชัด ชัดอยู่ มันมาแบบ มันมาบ้างไม่มาบ้าง
เดี๋ยวให้อีหลาซ้อมเพลงไลฟ์ TikTok ครับพี่น้องเราน่าจะไปเจอกันอีกทีตอน check sound ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะพี่น้องฝากเพลงบอสโจด้วยครับ8 เมษายนปล่อยเพลงค่ะ รอแชร์รอ เชียร์กดไลค์กดแชร์ตอน9 โมงค่ะพี่น้อง
แม่เขามา นี่จอง